You got some pretty big cojones for coming back.
นายมีกลิ่นเหมือนกันนี่หว่าที่กลับมาได้
Just don't know when to give up.
มันรู้จักยอมแพ้เลยใช่ไหม สินเสมอกันอะ สองคนเนี้ยเวลาสู้กันอะ
Get out of my way, Nero!
ถอยไปถอยไปได้แล้วเนโร
Defeating you like this
ชนะนายในสภาพนี้
has no meaning.
มันก็ไร้ความหมาย
Come on, Vergil.
มาเลยเวอร์ชิล
Let's do this.
ให้มันจบไป
Heal your wounds, Dante.
ไปรักษา แผลดันเต้
Get strong.
ให้พร้อมสู้
After that,
หลังจากนั้น ค่อยมาสะสางเรื่องทั้งหมด
we'll settle the matter. Thank you, Nero.
ขอบคุณเนโร เวนเอ้ย
If that's your brother,
ท่านนั่นคือพี่นาย
what happened to V?
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับวี
He returned
เขากลับไป
to himself.
หาตัวเขาเอง
Go home, Nero.
กลับบ้านกลับบ้านไปเนโรนี่ไม่ใช่เรื่องของนาย
This doesn't concern Like hell.
จะบ้าเหรอ
I lost my right arm because of him!
ฉันเสียแขนขวา แขนขวาไปเพราะ หมอนั่นนะ
This is not your fight.
นี่ไม่ใช่การต่อสู้ของนาย
I need to stop him, and that's all that matters.
ฉันต้องหยุดเขาและจัดการทุก อย่าง
I'm not gonna let you have all the fun, Dante!
ฉันไม่ยอมให้นายสนุกอยู่คนเดียวหรอกดันเต้
You don't get it.
นายไม่เข้าใจ
Let me guess. I'm dead weight?
ให้เดานะฉันมาตัวถ่วง
That's not it, Nero!
ไม่ใช่อย่างนั้นเนโร แล้วมันอะไรล่ะเขาเป็นพ่อนาย
He's your father! What?
อะไรนะ
I had the feeling the first time I saw you, but I just wasn't sure.
ฉันรู้สึกได้ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนายแต่ยังไม่มั่นใจ
And then I saw how the Yamato reacted.
ตอนที่ ได้เห็น ปฏิกิริยาของยามาโตะ
And I was certain.
ฉันก็แน่ใจ
He's your father.
เขาเป็นพ่อนาย แล้วเนโรต้องรู้สึกยังไงอะถ้าแบบ
Now he needs an ass kicking.
ตอนนี้ต้องมีคนไปจัดการเขา
But I can't have you go kill your own dad.
แต่ฉันไม่ให้นายไปฆ่าพ่อตัวเอง อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดอะเนโรอะภาคเนี้ย
My father.
พ่องั้นเหรอ
That day,
วันนั้น
if our positions were switched,
ถ้า สถานะของเรากลับกัน
would our
โชคชะตาของเราจะต่างออกไปหรือเปล่า
be different? Would I have your life
ถ้าฉันมีชีวิตแบบนาย
and you mine?
และนายเป็นแบบฉัน
Let's settle this.
มาสะสางมันเถอะ
Dante.
ดันเต้
What?
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
What's happening now? Oh God,
ไม่นะ
I thought it was over.
ฉันนึกว่ามันจบแล้ว
This isn't good.
ถ้าไม่ดีแน่ พวกเรา กำลังถูกลากเข้าไป
We're gonna get dragged into this. Dante,
ดันเต้ เกิดอะไรขึ้น
what happened?
My dumbass brother's back and I'm gonna rip him a new one.
ไอ พี่เวรของฉันกลับมา เราจะไปเชือดเขาวอจิลได้ยังไงกัน
Vergil? How? Dante!
ดันเต้
Made it for Lady and she paid for it, so consider it a rental.
ฉันสร้างให้เลดี้ เธอจ่ายแล้วด้วยถือว่า
Hey, you can't just...
ไงทำ แบบนั้นโอเคโอเคเรื่องนั้นค่อยว่า
Okay, okay, we'll take care of that later.
กันตอนนี้พวกเธอรีบไปซะ
Right now, you three get the hell out of here. I'm gonna go take care of old douchebag.
ฉันจะไปดูแลพี่ชายฉันเอง
Got a feeling this one's gonna be a doozy.
สังหรณ์ เลยว่ามันต้องหยดแน่ๆ มันต้องมันหยดแน่ๆ การตื่นขึ้น ก็สวัสดีท่านด้วยนะครับ กลับมากันในเกม Devil May Cry ภาคที่ห้า Chapter ที่สิบแปด แล้วนะครับ จากครั้งที่แล้วก็สู้กับยูริเซนไป แล้วก็ วีมา last shot ครั้งสุดท้าย กลายเป็นหลอมรวมกันกลับมาเป็นเวอร์จิลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ดันเต้ก็พักฟื้นร่างกายเสร็จพร้อมที่จะไปลุยต่อแล้วครับ ไป ลุยเลยครับ
Never would have guessed you'd come back.
ไม่คิดเลยว่านายจะกลับมา ให้ ทาซีวี
Damn it,
นี่มัน เป็นของนายมาตลอดเลย
Is this your plan all along?
สินะ
Hmm. Hey guys, where you been?
ไงพวกหายไปไหนมา
I thought you went back into Virgil.
นึกว่ากลับ ไปหาเวอร์จิลแล้ว
You're gonna wish you did.
หรือจะมีอะไรค้างคา โอ้พ่อนักดาบดันเต้ พวกข้าเกิดขึ้นจากด้านมือของเวอร์จิล แต่เจ้าคงรู้อยู่แล้ว
Come to think of it,
มานึกดูแล้ว
I did know something was off.
ฉันก็พอจะรู้นะ
Just like with my old brother.
พวกนายเหมือนพี่ชายฉันอยู่นิดๆ นั่นละ พวกข้าคือสิ่งที่ถูกเขาทอดทิ้ง เมื่อตอนที่เขาเป็นเนโร แอนเจโล พวกข้ามาที่นี่เพื่อฆ่าเจ้าด้วยอะไรวะ โคตรโล่งเลย ผมอ่านไม่ทันด้วยนะ จะจะต้องตายด้วยน้ำมือของข้า ดันเต้ ไม่ใช่เวอร์จิลเอาล่ะ มาเริ่มงานปาร์ตี้กันเผชิญหน้ากับข้าให้สมเป็นชายชาตรีหน่อยไอ้หนู ไม่เลวนี่ แต่ว่านี่แค่เพิ่งเริ่มต้น เวนเจ้านี่มันโหดเหมือนสัตว์กับสารรูปเลย เวลานอก ข้าขอเวลานอกหน่อยสักหน่อย หนีไปเลย
Great.
เยี่ยม แทบรอแมตช์หน้าไม่ไหวแล้ว
Match.
ปล่อยผ่านตัวพวกนี้ไปเลยครับ บลือๆไป ข้างหน้าต้องเจอตัวสักอย่างแน่ๆเลย โอเค ทำลายรากแล้วครับ
Whoops.
อุ๊ฟ
That doesn't sound good.
ดูนั่นสิถ้าจะไม่ดีเลยเออ
Yeah.
แต่มันคงไม่เป็นไรหรอก โอเค เข้าไปครับ หัวแดงเลยดันเต้กู โอเค ผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆ จะแตกแล้ว เอ๊ะมันหนีไปแล้วครับ
Running away?
หนีไปแล้วงั้นเหรอ
Nah,
คงไม่
didn't think so.
ใช่อย่างนั้นมั้ง อ่ะ ส่งคอให้เขาหน่อย ผ่านไปเรื่อยๆครับ โอเค ทำล่างอันนี้ครับ แล้วก็ไปต่อ ไม่มีอะไรครับ ไปข้างบนต่อ โดดไปเลย อ่าฮะ เอ้ย มันโดดเข้ามาได้ด้วยเหรอ <laughs> เออ แต่ผมไม่เคย ผมไม่เคยมา ตั้งแต่ผมเล่นมาผมไม่เคยทำลายไอ้ตรงนี้เลยนะ เพิ่งมาแบบ เพิ่งมา เพิ่งมาลองทำก็คือครั้งนี้แหละ ครับ ดูว่ามันจะช่วยอะไรเราบ้าง การทำลากของลากไคฟอสเนี่ย เฮ้ย โอ้ย ดีมีทาง ไปไปเลยครับ เฮ้ย ระวังนกนะดันเต้ เอาอันนี้ก่อน อันนี้คือปัญหาครับ ขนาดนี้ยังหยุดเจ้าไม่ได้อีก ไม่เลวนี่นะ
One more round. It's like I'm back in Malaya.
เหลือครั้งเดียวรู้สึกเหมือน ไม่มีครับ ตรงนี้ ไปเลยครับ ขึ้นไป ไม่ใช่ กดเข้าไป ไปชุบสี เป็นสีแดง ไปย้อมสีผมเป็นสีแดงหน่อย
They know they don't stand a chance.
เจ้าพวกนั้นน่าจะรู้นะว่าทำยังไง
Are they trying to tell me something?
ก็ไม่มีโอกาสชนะหรอกหรือว่าพวกมันต้องการ เอ้า อ่านไม่ทัน อร่อย ไนท์แมร์ครับ มาแล้ว โอ้ย เดี๋ยว ต้องใช้ทริคนี้สินะ ซอมมาเตอร์ไป ซอมมาเตอร์ ง่ายกว่า โอเค ฟันไปเรื่อยๆครับ เอาทีละตัวครับ ข้าจะฆ่าเจ้าดันเต้ มาแล้วไนท์แมร์ เอออย่าเข้าไป เฮ้ยอ๋อผมเป็น Trick Master อยู่นี่หว่าโอ้โหแล้วเสียจังหวะเลย จากการที่เหลือต่อกัน เหลือ Nightmare ตัวเดียว มาแล้ว ยังไม่จบ ฟันไปเรื่อยครับฟันไปเรื่อยๆไอตัวนี้ฟันไปเรื่อยๆ จากการที่เหลือต่อแล้วกัน จบ โอ้ยกว่าจะจบได้
Should've known better.
จะบอกอะไรให้ แกมันใจ
You got a good heart, but
สู้ดีแต่แกมัน เปราะเหมือนหิน
you're about as sharp as a
อ่อนไปหน่อย
Perhaps.
ก็อาจจะใช่
But if you had even
แต่ถ้าแค่จัดการพวกข้ายังเป็นปัญหาสำหรับเจ้า ลองคิดดูว่าเวอร์จิลจะขนาดไหน
go see for
ไปดูด้วยตาตัวเองเถอะ
us.
พวกข้า
This is
นี่คือการเดินทางครั้งสุดท้าย
and the end of Virgil's.
และคือจุดจบฝันร้ายของเวอร์จิล
Godspeed.
โชคดีดันเต้ เจ้าจำเป็นต้องมีมัน
Rest in peace, little chicken.
หลับให้สบายเจ้าลูกเจี๊ยบ
It's been a bash.
แกทำดีแล้ว เนโรโดดขึ้นมาเร็ว
Where's Dante?
ดันเต้อยู่ไหน เขาไหวนะเราต้องรีบไปแล้ว
So this guy Virgil,
ไอ้หมอนั่นเวอร์จิล
you know him?
เธอรู้จักใช่ไหม
Yes.
ใช่แค่นี้หน่อย
Dante said that guy's my...
ดันเต้บอกว่าเขาคือพ่อของฉัน นี่มันเรื่องว่าอะไรกันทิศ
What the hell's going on?
His logic is sound.
เขาคิดว่าอาจจะ ใช่ฉันเองก็เห็นด้วย
I've got a hunch myself.
This doesn't make any
นี่มันบ้ากันไปใหญ่แล้ว
I know you hate Virgil,
ฉันรู้ว่านายเกลียดเวอร์จิ ลแต่นายจะฆ่าพ่อตัวเองไม่ได้
but you can't kill your own father. It's true.
ใช่แล้ว
You never recover from that.
นายจะไม่มีวัน ลืม สิ่งที่นายทำลงไป
You saved us, you should be proud.
นายช่วยเราไว้แค่นั้นก็พอแล้ว
Now you can put all this behind you.
ตอนนี้แค่ต้อง วางทุกอย่าง นิโค อยู่เดี๋ยวนี้ ไม่มีทางสภาพแบบนี้นะ นายบ้าหรือเปล่า หรือเปล่าด้วยนะ
Fine.
ก็ได้
Go by myself.
งั้นฉันจะไปเอง เนโร วิ่งลงมาทำไมวะนะถ้างั้นนะ <laughs> ต้องคิดถึงพวกมันแน่ๆ ก็จบกันไปสำหรับ chapter นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ chapter หน้าสำหรับ chapter นี้ก็สวัสดีครับ